เอาเดี๋ยวตะคงยืนถ่ายรูป ข้ามหัวผู้ใหญ่อยู่นั่นหรอมานี่มากิน
วันนี้มีกิจกรรมอะไรครับ คัดเลือกอะไรเอ่ย
คัดเลือกผู้ประกอบการอาหาร
โรงเรียน
จำหน่ายในโรงเรียน
วันมีกี่รายครับ
โอ้มีเท่าไหร่ไม่รู้น่ะ
เอา
หนึ่งสองสามสี่ กี่ลายเนี่ย คุณน้ำฝนกี่ลายนะ
คุณน้ำฝนกี่ราย
วันนี้
วันนี้มี8รายค่ะ
เอาไว้กี่รายเอ่ย
ทั้งหมดต้อง10 รายค่ะแต่ไม่มา 2 ราย
ก็ทั้ง ไม่พอด้วย
ไม่พอด้วย
ค่ะไม่พอ
แต่ก็วันนี้มาดูว่า ให้ทดสอบคุณภาพอาหารหรืออย่างไร
ใช่ประมาณนั้น
ว่า เรามีการคอมเมนต์ต้องให้เขาแก้ไขด้วยถ้าเกิดไม่พอใจ ใช่ไหมเอ่ย
ใช่
โอเคครับ โอเคครับคงได้คุณภาพอาหารที่ดีเนาะ ราคาประมาณเท่าไหร่เอ่ย ราคาพื้นฐาน
5 ถึง 20
15 ถึง 20 บาท มีร้านเขาทำอะไรบ้างเอ่ย
แอนต่อ มีร้านผลไม้ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวร้านผลไม้1ร้านก๋วยเตี๋ยว3ร้าน
กี่ร้าน
ข้าวมันไก่1ร้านแล้วก็ข้าวราดแกง2ร้านไม่มา ค่ะทั้งหมดเป็น8ร้านค่ะ
ครับ ตอนนี้ข้าวมันไก่นายอนุพงศ์จากที่ชิมเป็นไงบ้างครับ
อันนี้ยังไม่ได้ชิมครับ ชิมพะแนงครับ
พะแนงเป็นไงบ้างครับ
พะแนงก็โอเคครับ
โอเคไหม
ครับโอเคอยู่ครับ
ครับโอเคเนาะ
พะแนงแล้วก็ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
ครับ แล้วก็ส้มตำนี่ก็โอเคอยู่
ส้มตำโอเคใช่ไหม
เฮ้ยปลาดุกเว้ย
เอาปีก่อนไม่มีปีนี้มีส้มตำด้วยเหรอ
ปลาดุกก็มีนะ
ครับมีส้มตำด้วยครับ
มีทุกปีแหละ
อ๋อ
ส้มตำขนมจีน
คุณ ไม่ได้ดู
ข้าวมันไก่รสชาติเป็นไงบ้างพอจะขายให้เด็กได้ไหม
อร่อยค่ะ
ผัดเผ็ดปลาดุกก็มีนะคะเนี่ยค่ะผัดเผ็ด
อร่อยค่ะ
ขายให้เด็กเป็นไงเจ้ายันเขาทำไหมข้าวมันไก่
ปลาดุก
เดี๋ยวต้องชิมก่อนนะคะ
ชิมดูก่อน
เดี๋ยวเป็นโต๊ะไข่จานเขาจะไปชิมเขา
โอเค
โต๊ะเห็นไหมเรื่องมัน
น่าจะอร่อยนะ อันนี้อะไรผัดกบเนี่ย
ผัดเผ็ดปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุกครับ
ผัดเผ็ดปลาดุกค่ะ
อ๋อ
แซ่บไรวะค่ะ
ผัดกะเพราปลาดุก
<laughs> อันนี้ นายอะไร
เตี๋ยว
มีนายอนุพงศ์
อันนี้อาหาร
นายเฉลีย
อันนี้ข้าวราดแกงอันนี้ก๋วยเตี๋ยวี
นางสาวรัชน อันนี้ครับพอแนนนะครับ ข้าวมันไก่
อันนี้ขนมจีน
อันนี้
ชุดเครื่องก๋วยเตี๋ยว
นางชลีอะไรนะชลีมีส้มตำ
อัญชลีส้มตำ กับขนมจีน
ขนมจีน ครับ นายกิติศักดิ์มุนจตีก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวน้ำ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยว จ้า
โอเคครับ
นี่ด้วยก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวน้ำ
กองใจก็ก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน
จ้า
โอเค
ก๋วยเตี๋ยวสามเจ้า
ไอ้ผงชูรสอยู่ไหนครับ อยากเห็นผงชูรสนายจุมพจน์
ในหม้อแกงค่ะ อาจุมพล
เอ้ามีก๋วยเตี๋ยว3ร้านเหรอนี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ได้
เมื่อกี้ได้ชิมอะไรบ้างเอ่ย
ไม่เนื้อหมูเหมือนกันไม่มีเนื้อ
ชิมหมดแล้วค่ะ
ชิมหมดแล้วเป็นไงรสชาติ
อร่อยดี
น่าจะผ่านทุกร้านไหมครับ
ก็ไม่แน่
ไม่แน่ใจเพราะเอาแสดงว่ามีไม่ถูกใจด้วยใช่ไหม
ตั้งหลักเลยใช่ไหม
โดยภาพรวมเป็นยังไงครับให้มีการแก้ไขปรับปรุงอะไรไหม
ก็ รสชาติก็โอเคค่ะ ใช้ได้นะคะ
น่าจะผ่านไหม
น่าจะผ่านค่ะ
น่าจะผ่าน จันกิจน่าจะผ่านทุกร้านไหม หรือควรจะแก้ไขตรงไหนในสายตา
ก็ควร
พูดเลยครับพูดตรงๆ
ตรงๆก็คือไอ้วันตรวจเนี่ยก็โอเคอยู่นะครับผ่านแต่ว่า วันที่ขายจริงๆเนี่ย สอบถามจากครูคหกรรมแล้วก็เขาไม่สามารถทำได้แบบนี้เนื่องจากว่า จำกัดด้วยราคา
อ๋อ
เพราะว่าถ้าราคา15 บาทก็แม่ค้าเขาไม่สามารถ ทำได้ถึงขนาดนี้ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการปรับเรื่องราคาครับ จากครูคหกรรมที่เขาให้ข้อมูลมา
อืม โอเคปรับขึ้นหรือปรับลง
ปรับขึ้น
ปรับขึ้นเนาะ
ครับ
แต่ด้านนี้น่าจะ ถูกใจไหมอาหารทั้งหมด
ถูกใจค่ะก็อร่อยนะคะถ้าวันขายให้เด็กน้อยจริงๆค่ะถ้าทำแบบนี้ก็เยี่ยมมาก
เยี่ยมมากเนาะณวันนี้ผ่านหมดเนาะ ครับ ในสายตา ผู้จัดการใหญ่น่าจะผ่านหมดไหม
ผ่านค่ะ
แล้วราคา 15-20 เหมือนเดิม หรือน่าจะ
น่าจะเพิ่มค่ะ
แต่ถ้าเกิดราคาของเดิมปริมาณจะลดลงถูกไหม อันนี้เป็นอาหารจะพูดแต่ว่าเขาบอกว่าเขาอยู่ไม่ได้หรือเปล่าถ้าเกิดราคา 15-20 อาหารแบบนี้ ได้ไหม
อยู่ไม่ได้หรอกค่ะ
อยู่ไม่ได้เพราะว่าหมูเห็ดไปไกลมันขึ้นเหรอ เห็นคมช.ก็บอกให้คงเดิมให้มัน ขึ้น โอเคครับแล้วก็ จับมอง ไม่ต้องทำอะไรมองเฉย
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ผ่านกระบวนการทดสอบจากคณะคุณครูคณะกรรมการนะครับ ประมาณเกือบ10 กว่าท่านนะครับเข้ามา เอามาชมทั้งผลผักผลไม้ไม่มี มีผลไม้มาชิม
นี่ไงผัก
มีข้าวมันไก่ปลาดุกผัดเผ็ดก๋วยเตี๋ยว3ร้านก๋วยเตี๋ยว เนื้อเตี๋ยวหมูบะหมี่นะครับส้มตำจากสภาพที่เห็นนะครับก็ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าผมยังไม่ทดสอบเลยต้องทดสอบก่อนแต่ได้ถามสภาพผู้ส่วนใหญ่แล้วบอกว่าโอเค ก็น่าจะคงคุณภาพนี้ไว้แต่ว่ามีประโยคนึง ถ้าเกิด เอาไปขายให้เด็ก 15-20 บาทน่า จะไม่ได้ ต้นทุนน่าจะแพง หรืออาจจะปรับปริมาณน้อยลง หรืออาจจะประมาณเท่านี้แต่ว่าราคาจะเพิ่มขึ้น25ถ้าผมวิเคราะห์นะฮะ ใช่ไหมน่าจะใช่ครับ ตอนนี้เราปีหน้าดูป้ายหน่อยครับ ก็จากที่ตั้งเป้าไว้ ทั้งหมด10 ล้านตอนนี้ก็มา8 ล้าน ก็น่าจะพอเพียงพอไหม8 ล้านเพียงพอแต่โรงเรียนต้องการ10 ล้านเป็นกระจายอาหารให้มากขึ้นโอเคครับ ผัดไอติมขายไอติมได้ไหม ไอศครีมขายได้ไหม
จริงน่าจะได้นะ
ไม่ทราบถามดูนะ
ได้ไหมคะครูเบน
บัวลอยไข่หวานอย่างเงี้ยแต่ผมจะมาประมูล นะเอาแฟนคนที่สองมาทำเนี่ย <laughs> เอาไหนหลายคนเหลือเกิน
ที่สอง
โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปทดสอบตรงไหนว่าอร่อยไหมตามมาครับตามมา
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เขาเดี๋ยวนะฮะเรามาดู รายการแรกนะครับเรามาดูอันนี้ข้าวมัน
ไก่
ไก่นึ่งหรือไก่ทอดครับ
อันนี้ไก่นึ่งค่ะ
ไก่นึ่งมีทั้งไก่นึ่งไก่ทอดเนาะ
ค่ะ
ครับเรามาลองทดสอบไก่นึ่งนะครับ
ค่ะ
ปกติผมก็คนกินไก่ไม่ได้นะครับ พอกินอะไรแล้วขัน <laughs> เอามาชิม ใช้ได้แต่เป็นโรคเกาต์ก็กินมากไม่ได้นะครับมีชิมก็แลมมาแล้วเอามาดูไก่ทอดกันหน่อยครับ เป็นห่วงนะครับนี่ไก่ทอดนะครับไก่ทอด น่าจะเอาไก่ทอดเลยหรือต้มก่อน
ทอดเลยค่ะ
ทอดเลยครับเอาลองชิมนะครับ เอาต้องมีโอตรงนี้ ใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้ครับ อันนี้อะไรเอ่ย
เป็นปลาดุก
ผัดเป็ดปลาดุกดูลักษณะนะครับ แต่มันมุ่นกระเตอะแบบนี้ <laughs> ได้ใช้ได้ไหม แต่มันจะมุ่นหน่อยนะไม่เป็นไรเนาะ
นะคนมันก็เละบ้างนะคุณ
กล้องมองนี่กล้องมองนี่ใช้ได้ รสชาติ มัน เด็กก็ชอบแบบนี้ไม่เผ็ดอะแต่ผมชอบรสจืดนะครับข้างหลังนี่กินจืด
ผิดเลย โอเคแบบนี้ไม่คลุกขิดแล้วก็คลุกคน
ใช้ได้ครับ ไม่น่ามีไม่น่ามีก้างนะครับมันมีก้างเนี่ยขอฝากไว้
เคี้ยวได้เลยค่ะแคลเซียมค่ะ
เรามาชมมาชิมอะไรก็ได้นะพระอะไรแนง
พะแนงหมู
พะแนง หมู ขอข้าวนิดนึงครับ
เอาเลยครับ
ข้าวเหนียวคำแรกเกลี้ยงเลย
ยังไงครับรสชาติ
รสชาติหวาน ไปหน่อย พะแนงปกติหวานไหมครับ
นิดนึงเป็นรสกลมกล่อมอ่ะ ก็สามรสอ่ะ ก็จะมีออกหวานด้วยแหละนิดๆ
หวานนิดนึงเนาะ มาดูส้มตำนะครับมาดูส้มตำกัน ส้มตำอันนี้ตำอะไรเอ่ยตำไทย
ตำไทย
ตำไทยดูตำไทยครับ
ไทยไข่เค็ม
มีไข่เค็มด้วยนะครับ
ไทยไข่เค็มค่ะคู่กัน นี่ตำรวม
ตำไทยก็ ไม่เข้มข้นเท่าไหร่ อาจจะ
นี่ตำรวม ตำรวมได้เข้มข้นแน่นอน
ดูตำรวมใส่ปลาร้าไหมครับ
อันนี้ตำทะเลค่ะ
โอตำทะเล
ตำทะเลใส่ปลาร้าไหมครับ
เพราะว่าทะเลมัน น่าจะใส่ค่ะ
มา
ปลาร้าดิบหรือสุกครับ
เป็นรวมอ่ะ
น่าจะใส่ไหมปลาร้า
ไม่หนูไม่ได้ชิมค่ะหนูไม่ทราบ
ถ้าว่าตำทะเลก็เป็นตำทะเลไทย
แต่ว่าอันนี้ตำทะเล
ถ้าเป็นผสมอ่ะผสม
ตำทะเลใส่ปลาร้าไหมครับ ใส่ไหมปลาร้าสุกหรือดิบครับ ปลาร้าต้มเนาะอ๋อนี่แม่ค้าเขาบอกปลาร้าต้ม ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้
ไม่ได้ชิม
รสชาติปากคนไทยครับระดับโคราช
ว่าหรอก ปกติก็ทำเยอะกว่านี้
มาดูขนมจีนนะครับ
ไม่เขาโอเคหมด
ขอโทษดิ ลืม น่าจะจกออก มาดู เป็นไงครับรสชาติใช้ได้ มันมาก สำหรับคนอ้วนนะครับการใช้ได้
บอกพี่นะคุณ
เผ็ด พอประมาณกลางๆก็ไม่ต้องเติมอะไร
น้ำยาขนมจีนนะคะน่ะ
อยากเข้มข้น
นี่ยาขนมจีนนะคุณ
ก๋วยเตี๋ยวอันนี้ไม่ปรุงใช่ไหม
ยังค่ะ
ก็รสชาติธรรมดาน่าจะจืดนะครับ
อืดหมดแล้วค่ะ
ถ้าไม่จืดนะผิดปกติ ก็โอเค อันนี้ปรุงแล้ว คุณดานีปรุงเองนะครับผมชิมมาเลยนะครับ
ใครปรุง เอานี้แกไม่กินเนี่ย อ๋อ
ค่อนข้างหวานคุณปรุงนะ จืดน่าจะใช้ได้ มาดูก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ ขอชิมน้ำก่อนนะครับ มีน้ำตกนะครับ รสชาติจืดๆนะครับ ตอนนี้ผมหาอย่างหนึ่งไม่เจอครับ
หาอะไรของอร่อย
หาผงชูรสไม่เจอ เขาใส่ผงชูรสไหมเอ่ยน่าจะใส่ บ้างหรือไม่
ไอ้รสดี
ใส่รสดีอ๋อรสดีผงชูรสครึ่งซอง
โอ้โห
ผมอ่านส่วนประกอบแล้ว
พ่อก็ไม่ได้ใส่ทั้งถุงแล้วค่ะ
โอเคครับถามว่าผ่านไหม
ผ่านไหมคะ
ใจผมนะฮะ ระดับนี้นะครับสำหรับนักเรียนผมประเมินนะครับก็น่า ผ่านไม่มีปัญหาครับ มีปัญหาแต่ว่าเรื่องราคาเราคุยกัน อะไรฮะกินแล้ว ชิมแล้วจ้ะ
เกาเหลาอ่ะ ชิมทุกร้านแล้ว
ชิมร้านนะครับ เหลืออย่างเดียวไม่ชิม
ผลไม้
ของหวานดูผลไม้หน่อยครับ ผลไม้มันแปลกประหลาดจากที่อื่นไหมครับ
เดี๋ยววันจันทร์ประมาณการ
เราชิมครับ ผมชอบอันนี้ครับ
ให้อย่าเอาอะไรส่วนตัวเข้าไปใส่
acting สุดยอด
อันนี้สุดยอดเลยครับวิตามิน A ถึงแค่มีหมดเลยครับ
โอ้เหรอคะ
ชอบแบบนี้ครับสดๆไม่ใส่อะไร ชอบมาก
น้ำจิ้มชิมยัง
น้ำจิ้มไม่ชอบครับ
เอาไม่เทสรสชาติ
ชอบกินของสด
ชอบกินของสดครับ
คุณครูคง
จ๋า
และวันจันทร์เนี่ยประชุมหรือเปล่า
ยกเลิกครับ
โอเคจะได้ไม่ต้องสั่งอาหาร
แต่ อังคารพุธพฤหัส3 วัน
ฮะ
อาหาร
พฤหัส
อังคารพุธพฤหัส
อะไรอะคะ
อังคารพุธพฤหัสคุณทำอะไร
มีแค่2 วันไม่ใช่นี่
2 วัน
โอเคครับ
Google App 2 วันไม่ใช่เหรอคะ
เดี๋ยวเราก่อนโอเคครับสรุปว่า
อ๋อค่ะ
ลูกชิ้นยังไม่กินเลย
อาหารทั้งหมดเนี้ยถูกปากผมแต่ว่า เผอิญผมเป็นคนไม่เหมือนชาวบ้านเขาชอบจืดๆพักหลังเนี่ย
อ๋อ
ตั้งแต่เป็นโรคมะเร็งเอดส์อะไรเนี่ยในร่างกายหมอให้ลดนะครับแล้วเป็นเอดส์ด้วย
ดีนะชิมคนสุดท้าย
โอเคครับผ่านแต่เรื่องราคาก็ว่ากันแต่ฝากอย่างหนึ่งนะครับแม่ค้าอยากให้ คงสภาพนี้ตลอดไปนะท่านผู้ช่วยฝ่ายบริการถ้าทำได้ได้จะดีมาก
ฝากกันนู้นต้องฝากกันนู้น
โอเคครับถ้าเป็นไม่ได้ไม่ค้าหน่อยไม่ค้าหน่อย ไปดูใน YouTube นะ อาหารใช้ได้ครับถูกปากผมครับแต่เผื่อ ก็ ถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดไปได้ก็จะดีนะครับ จากมากจากน้อยก็แล้วแต่นะครับครับเอา ส่งรูปไปหมดแล้วนะครับเก็บข้อมูลไปหมดแล้วครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับจากคงศักดิ์คงกลางนะครับไทยแลนด์ครับ thank you bye.